วันนี้ชนะไปแล้ว1รายครับชายุทธศักดิ์รุ่งเรืองครับจากแคมป์ทีเด็ด99ส่วนพีเคแสนชัยเสียแขกสมชายเทศรุ่งเรืองลุ้นอยู่ เอา ฟันศอก หุยฮุกซ้าย ดูครับตกไม่ได้ครับกาดตกไม่ได้ครับมีเสียวครับ มีเสียวทุกช็อตเอ้าสู้ด้วยแทงเข่าซ้ายถีบซ้ายไว้ ผมว่าเสียวแทนโมฮอคครับเพราะว่าหน้าแกเปิดแล้วเกินครับ
ครับ <laughs> แต่ว่าดูจากอาการของโมฮอคนี่แบบชกแบบมั่นอกมั่นใจมากนะครับ โอ้โหดูแบบ มั่นใจเหลือเกินครับ โอ้ อะไรจะมั่นใจขนาดนั้นครับแทงเข่าขวาครับถีบซ้าย ฮุกซ้ายแล้วเจาะยางครับ ชกกับโชคดีนี่ไม่น่าจะมั่นใจขนาดนี้ครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับนักมวยอยู่บนเวทีเขารู้ครับ แทงเข่าขวาครับ โอ้โห ลูกนี้ จะตีซะหน่อยครับ ถีบอีกครับ ถีบขวา กระแทกหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ตีหน้าขาครับ เดินครับถีบซ้ายครับต่อยลำตัวฮะ แทงซ้ายครับโอ้ได้ต่อยเฉียวไปเฉียดมาครับหมัดของโชคดี
ชิงเดินครับโมฮอคเอาเสียงไปโอ้ยเมามีลูกเมาครับโดนหมัดเอา หัวศีรษะปากพื้นไปเลยครับแม่กรรมการนับสงสัยจะลำบากครับเอา ลอดเชือกแหมใจยังดีครับใจยังสู้อยู่ ไม่รู้ว่าจะลงไหมลงไหมโอ้ยโดนปังปังบวกศอกสู้ฮุกบวกศอก แหมโดนเอาศอกเอาคืนโมฮอค ใจแกใช้ได้เลยครับโดนศอกเอาศอกคืน เอาครับเอาคืนแล้วครับตอนนี้ ได้เวลาน้องเอาคืนบ้างแล้วครับโมฮอค เก้าโหโดนศอก วงในนี่ หน้าเปิดนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ โมฮอค พลาดจนได้ครับ เอาศอกเอา ศอกขึ้นไป เอาแล้วครับโอ้โหมวยวันนี้นี่ ต่อยได้ใจจริงๆครับ นี่นะครับ มวยเด็ด7 วันครับททบ5ครับ พลาดได้ยังไงครับ
งัดศอกนะครับโอ้โห หมัดครับอัปเปอร์คัต ลุยเข้ามาครับแทงเข่าขวาครับ เด้งตีขวาครับทางด้านของโมฮอคครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับหมดยกครับ หมดยก3ฮะพักยิงครับผลงานของเชฟบุญธรรมภาคโพแล้วก็คุณสมชายรุ่งบวรวงศ์ครับดูครับภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับมีเมาครับมีแอน สับศอกขวาครับเต็มกกหูนะครับร่วงเลยครับหัวปักพื้น เนี่ยครับศอกขวาครับมันโดนตรงนี้นี่มันจุด เนี่ยครับ ศอกขวาโดนก่อนครับแล้วก็จากนั้นไปเอาคืนครับโมฮอค ฟื้นขึ้นมาเร็วครับงัดศอกขวา คือสถานการณ์ยังเป็นไปได้หมดเลยนะครับ
ลุ้นระทึกกันต่อนะครับนี่ครับ โมฮอคไปพลาดในยกที่3นะครับ โดนหมัดโดนศอกหัวปักหัวปั๊มครับแต่ว่าในช่วงปลายยก กลับมาเอาคืนได้ครับเรียกเสียงเชียร์ นี่ครับ หน้าครับ เอาละครับคล้องตีขวายัดขวาสองหมัดโอ้โดนฮุกซ้าย หมัดของโชคดีนี่แค่เฉียวก็เสียโอ้ย โอ้ย
กรรมการนับนะครับ โอ้โห เลือดสาดเลยนะครับทางด้านของโชคดีครับโมฮอคกระโดดเข่าลอยครับ เอาละครับคนละนับครับ คนละนับแล้วนะครับ งัดศอกซ้ายครับโมฮอค ตีเข่าขวาครับ
โอ้โหมวยวันนี้นี่ คาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับทีหงายท้องหงายไส้ไปเลยครับลูกทีโมฮอคตอนนี้โมฮอคโอ้โหกระโดดเข่าลอยได้ใจครับกระโดดเข่าลอยอีก แหม่ โอ้โหมวยวันนี้นินมันจริงๆครับศึกเชฟบุญธรรม
ต่อยขวาครับอ้าว้
โอ แทงเข่า
แม่คนหนึ่งต่อยคนหนึ่งแทงนะครับ
จุก เหมือนจะจุกเลยนะ
แทงเข่าซ้ายครับฮุกซ้ายครับโชคดี โมฮอคแม่ไม่ตีครับกรรมการแยกออกมาครับคนละนับนะครับยกละนับครับยก3นี่โมฮอคโดนนับยก4โชคดีโดนนับครับ
โอ้โหดูครับนี่วันนี้ มวยมันจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับ แลกกันครับเอ้า เวลายังมีครับทั้งคู่เลยครับทั้งโมฮอคทั้งโชคดี
เอาละครับเดินเสียบเข่าแล้วนะครับโมฮอคครับ สรีระรูปร่างนี่ได้เปรียบครับและก็ตอนนี้ก็คงมั่นใจว่าพิษสงของหมัดโชคดี คงจะต้านตัวเองไม่ได้ครับ แทงเข่าซ้ายครับถีบซ้าย แทงแหมแกเล็งที่ปากเลยนะครับเข่าแกเนี่ย ถีบครับโอ้ถีบกระเด็นกระดอนแล้วครับ แทงเข่าขวาครับจับแล้วตีได้ไหมตีไม่ได้ ถีบซ้ายครับ โยนเข่าซ้ายครับ ต้องต่อยแหละครับต่อยลำตัวไม่ได้หรอกครับ คือมันต้องต่อยหน้าครับต่อยหน้าต่อยปากต่อยปลายคางครับโชคดีครับ เนี่ยครับเอาฮึดขึ้นมาครับไม่ฮึดได้ยังไงครับกองเชียร์เพียบ สับศอก ตีเข่าครับเอาละครับเฮกขึ้นมาฮึดขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้โหอะไรกันนี่ ฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับจับมาไว้ตีเข่าขวาครับโมฮอค โชคดีนะฮึดขึ้นมาครับตีเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายของโมฮอค สับศอกซ้ายครับเพื่อนลูกเพื่อนลูกนะโชคดีเพื่อนลูกศอกกลับ ลูกสองครับถีบโอ้โหถีบพี่นี่แหมถีบพี่ไปกินน้ำเลยฮะ
มาชมภาพสโลว์กันนะครับ จังหวะงัดศอกครับแม่มีสุดโดดเข่าลอยครับ แล้วก็งัดศอกฟันศอกลงล่วงลงไปเลยครับ ลูกนี้ครับโดนเข้าไปหลายขนาดครับโชคดี แล้วก็กระโดดเข่าลอยอีกจังหวะหนึ่งครับขาไปค้างเชือกไว้ถีบซ้ายครับ ยันหงายท้องหงายไส้ไปเลยครับแล้วก็แม่ลูกนี้มันระยะห่างไปนิดนึงครับ นี่คือมวยเด็ด7วันครับ โครงการของททบ5 HD1 ครับ เอาละครับ โชคดี วันนี้จะโชคดีสมชื่อหรือเปล่าครับกุดลัก นี่ครับ หมัดขว้างมาโดนซ้ายโดนถีบ มีเสียงตะโกนถีบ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 
โอ้โยนเข่าซ้ายครับฮุกซ้ายเอาหมัดขวา จังหวะนี้หมัดมันสั้นครับ ขยับเข้าไปครับจิ้มจิ้มหมัดต่อยล่างแล้วพยายามจะขึ้นบนครับ ไล่แขนครับ ไล่แขนกดแขนแล้วก็หมัดซ้ายหมัดขวาครับดูฮะ ดูโมฮอคไม่กลัวหมัดนะฮะ วันนี้ไม่กลัวหมัดเลยครับ โยนเข่าครับ นะครับ ซ้ายขวาก็วืดวาดไปมาครับ
พยายามจะ เผด็จศึกให้ได้ครับ โชคดีในช่วงเวลาที่เหลืออีก1 นาทีครึ่งครับครึ่งยก ปีกลองเชิดครับในช่วงปลายยกสุดท้าย พยายามจะ ตัดเวทีให้แคบลงนะครับเดี๋ยวมีหมัดเด็ดหรือเปล่าครับ อะไรก็ เป็นไปได้ครับในช่วงเวลาที่เหลืออีก1 นาทีครับ ต้องไม่พลาดนะครับโมฮอค ตัดเวที <laughs> ลื่นซะอีกครับ แม่ไปกันใหญ่เลยครับ โมฮอค นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับในช่วงยกที่3นะครับ หัวปักพื้นไปเลยครับแต่ว่าวันนี้ จิตใจใช้ได้ครับ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆวางหมัดอีกครั้งหนึ่ง วันนี้โชคดีก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วนะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับนักชกลูกสอง ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใดครับ นับถอยหลังแล้วนะครับทีมงานของทีเด็ด99ครบ5ยกไปนะครับ กรรมการรับใบคะแนน ผู้ชนะครับโมฮ็อกทีเด็ด99ครับ เอาชนะโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณไปอย่างสนุกดุเดือดเลยนะครับ